กราบสวัสดีครับผม พี่น้องสุขุสุขคนครับผมอ่ะผู้ใดอยากได้ไส้กรอกพี่น้อง ผู้ใดอยากกินไส้กรอกวุ้นเส้นย่างหอมหอมหนาวหนาวๆนี่พี่น้องสนใจทักมาได้มื้อนี้เอารถมาล้างครับผม <laughs> สิหลังจากเมื่อนาเวียกนาหน้าแล้วก็สิมาขายไส้กรอกบัดนี้อ่ะแล้วหมดแล้วข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะก็สิมาขายไส้กรอกตะหน่อยเอารถมาล้างก่อนมื้ออื่น เปิดทำการครับผมล้างซะเอี่ยมเลยอืมมื้ออื่นเปิดทำการขายเต็มระบบ อืมนี่
ขายมื้อนี้แหละพ่อ
ฮะ
ขายย่างขายหน้าบ้าน
ย่างขายหน้าบ้านมุ้ยผักเด้เตี้ย
ย่างละ
เออ เพิ่นก็สิขายไปเลยครับผมแต่หน่อยนึกว่าบ่มีผัก นึกว่าเพิ่นสิขายมื้อหน้าอืมเพราะว่าแพรว่าเฮ็ดไส้กรอกเรียบร้อยแล้วกำลังล้างเครื่องไม้เครื่องมืออยู่อืมทำความสะอาดละขายมื้อนี้ดิ
จ้ะ
มื้อนี้เปิดเลิกเลยบ่
จ้ะ
อืมขาย แต่ว่าขายบ่หลายเนาะ
จ้ะขายอยู่หน้าบ้านก็แต่ว่ามื้ออื่นยังที่เต็มรูปแบบ
มื้ออื่นต้องสิเต็มรูปแบบครับ
คนมันคนกับบ้านถามหลาย
ฮะ
คนอยู่กับบ้านถามหลายเพิ่นถามเพิ่นถามว่ายามใดสิขาย
ก็เลย
ก็เลย
ตามความเรียกร้องของลูกค้าเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าลูกค้านำบ้านเขาเจ้าก็เลี้ยวเวียกเลี้ยวงานแล้วนะ
เจ้าก็อยากกิน
อืมเขาเจ้าก็มื้อใดสิขายถามซุมื้อเด้ออยู่นี่ เวลาตัวหน่อยไปซื้อคงซื้อของเขาเจ้าก็ถามหา แม่ค้าก็ค่ายากเวียกยากงานเทิงน้องบีก็ค่ายาก อืมก็เลยแล้วหมดเลยละ
ขายมื้อนี้ละจ้ะพี่น้อง
ข้าวน้ำซ้ำปลา ฮะ
ขายมื้อนี้ละจ้ะ
พ่อขายบ่ล่ะมื้อนี้
มื้อนี้มันเบิดจากส่งแล้วมันเหลืออยู่อั่นเกือบยี่สิบขอก็เลยสิขาย
เด้น้องพิมปิดประตูห้องด้วยจ้า
มันเหลืออยู่สิบกว่าก่อซั่นเดะก็เลยสิขายหน้าบ้านนี่ล่ะ
ไส้กรอกหมูล้วนเจ้าเฮ็ดโลเดียวนี่นะเขาเจ้าสั่งโลเดียวบ่
จ้า จ้า
ไส้กรอกหมูล้วนบ่ได้ขายนำบ้านพี่น้องเพราะว่า เออเขาเจ้า เจ้าบ่สั่งแหมถ้าสั่งก็สิย่างให้อยู่ดอก
คนบ่คนนำบ้านเราเพิ่นมากินวุ้นเส้น
อืม
เพราะว่าไส้กรอกหมูล้วนอยู่ไสเพิ่นก็คือจั่งคันเป็นบ้านเราเพิ่นก็
ก็สิขายใส่ปีใหม่เลย
แม่นปีใหม่นี่ออเดอร์หลายคักพี่น้อง
อืม
ผู้ใดผู้ใดสิสั่งปีใหม่นี่สั่งแต่เนิ่นๆก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าปีใหม่ออเดอร์นำบ้านก็หลาย
ถึงเขาเจ้าสั่งไปย่างกินปาร์ตี้
แม่นเทิงเขาเจ้าสั่งไปย่างยามอั่นปีใหม่แหมพี่น้อง
อืมเขาเจ้ามาจากมาเที่ยวมาจากเที่ยวเนาะ
จ้า
นำบ้านเฮาก็ก็สิขายดี
ปีใหม่นี่ จ้าปีใหม่นี่คนจองไว้หลายหลายพี่น้อง
อืม มีงานมีการพร้อม แม่ค้าเปิดเต็มรูปแบบแล้ว เอ่อมื้อนี้
ปีใหม่ก็สิขายนี่ล่ะ
มื้อนี้เปิดเลิกเปิดไส้ขายอยู่บ้านเลย
จ้าปีใหม่ก็สิเฮ็ดหลายแหน่เพราะว่าคนมาบ้านเนาะพี่น้อง
อืม ครับ ก็ผู้ใดสนใจปลาส้มปลาส้มก็ขายคือเก่าปลาส้มย่าเฮ็ดเด้อพี่น้องแพรวาบ่ได้เฮ็ด
ปลาส้มบ่ได้เฮ็ดเด้อจ้ะย่าเฮ็ดแต่ว่ารับประกันมี
เออ อืม
อย. มีอันนี้เบิดซุอย่างจ้ะปลาส้ม
บ่แม่นมี อย. มีเอ่อ
มีอิหยังก็สาธารณสุขแหม
เออ
ก็แม่นบ่
ที่เขาเจ้า เขาเจ้ามา มาตรวจมาหยัง ของของย่า อืม มีโรงมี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 โรงเฮ็ดมีนั่น หนาวๆพี่น้องย่างกินมื้อนี้ได้เวลาเนาะมาบอกข่าวเราแจ้ง เอ่อพี่น้องทั้งบ้านเดี๋ยวก็สิให้เอ่อ พ่อใหญ่ไปประกาศว่าไส้กรอกขายได้แล้วเด้อผู้ใดอยากอุดหนุนไปประกาศเครื่องขยายเสียงให้เนาะ <laughs> แม่นบ่แพ่ว่า ประกาศมื้ออื่นเริ่มเต็มขายเต็มรูปแบบผู้ใดสนใจอยู่โค้งอนามัย สี่แยกอนามัยอืม
หนาป้าป่า
เอ่อบ่แม่นสี่แยกอนามัยเนาะเฮาไปขายประจำ
โอ้เออ
อืม สี่แยกก่อนสิถึงอนามัยอยู่บ้านปะขีครับผมผู้ใดอยากกินฝีมืออย่ามาอย่ามาค่ำหลายเด้อประมาณบ่าย
บ่ายโมง
เออบ่ายโมงบ่ายสองครับผม ขายซ้ำนั่นครับผม เพราะว่า
มันเบิด
มันหมดอืม ล้างรถสมัยเอี่ยมเลย อืมตอนไหนล้างเองเด้นี่ นี่ล่ะซอยกัน ไปไปมึงใส่กรอก นี่ใส่กรอกวุ้นเส้นมื้อนี้ขาย ซ้ำนี่ว่า เทิงแพ้ว่าย้ำออเดอร์ให้ลูกค้าพร้อม อันนี้สิขาย อันนี้ก็เก็บ สามสิบกว่าขวบนี้พี่น้องก็สามร้อยห่อละสิบบาท ก็ประมาณนี้ล่ะ ขาย ขายบ่แพงนะบ้านเฮา เทิงขาย เอ่อ ออเดอร์ สิบบาทคือกันครับผมส่วนไส้กรอกเอ่อล้วนนั่นน่ะ โลละสองร้อยห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะมาจะหน่อยพาไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาป้าก็จะคนปู คนปู เขาเจ้ามาเป็นแก๊งเลย คนปูคนปูคนกบไงเนี่ย เฮ้ยอากาศหนาวเห็นบ่ เขาเจ้ากลปู ปูหน้าพี่น้องเอาไปลาบนี่ว้ายสุดยอด เอาไปลาบเพชรน้ำยาน้ำจีนเด้อพี่น้องเด้อตำมันมันตำมันกรอบเนี่ย บ้านตาหน่อยบ้านตาหน่อยมีน้องน้ำครับเด้อ อ่ะ ข่าวเราแจ้งนะพี่น้องเนาะแม่ค้าเตรียมขายของแล้วนะจ๊ะล้างรถล้างท่าแล้ว
เจ้าอันของมันออกมาไป
เอา เฮ็ดซุ่มให้น้องบ่ โอ้ยเฮ็ดซุ่มมันล่มพี่น้อง
ไปผ้าห่มพี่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 อยู่ของมันพี่ผ้าห่มมัน
มันล่ม มันล่มก็เลยเฮ็ดซุ่มให้
อ่ะทุจ้าทุจ้าอีหลานเนี่ยทุจ้า
<laughs> หลาน อืม
ทุจ้าเลย
มื้อเช้าบ่ได้เอาออกจากห้องเลย
เอาไหมเฮ้ยทุจ้าทุจ้าทุจ้า
พี่จ้า
ทุจ้า
พี่จ้า มันล่ม ไปเอาผ้าห่มมาห่มให้น้องเร็ว
ผ้าห่มน้องนั่นแหม่ เออไปเอาไว้นี่แล้วกันผ้าห่มน้องเด้อ
โอ้สนุกสนานเลยเฮ็ดซุ่ม เอาเอาสาดมากางนี่อีกพิมพ์ เอาสาดมากางนี่อีก
เอาเฮ็ดซุ่ม
นอนเล่นกับเย่ยวะ นอนเล่นกับเย่ยวะลูก เอ๊ะมวนคักเลยพี่น้องนี่จะเด็กหน่อยเอ้า เฮ็ดซุ่ม เออ
เอาบอกว่าเนี่ยเขา
มักเล่นซุ่มกัน
เหยียบขาน้องหันเรา
อืม
หนาว
เอานี่ เอา
ลบ
เอามันล่ม
เนี่ยไปได้
เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องเฮ็ด ตั้งไว้หันละ
แล้วผ้าห่มนั่นแหม่ผ้าห่มแดงๆนั่นแหม่มาโปกผีมันจังได้
เออ
ไม่ สาดมันปิว
<laughs> นี่นี่งง ใหญ่เฮ็ดหยังวะใหญ่เฮ็ดหยังกันวะ
ผ้าห่มแดงนั่นแหม่
บ่ต้องรักนอนรถ ใหญ่เฮ็ดหยังกันวะใหญ่เฮ็ดหยังนี่นี่วะ
ให้น้องปินให้น้องปิน
ไปก่อนพี่น้องครับผม กะผู้ใดอยากได้เอ่อ
เอ้ยบ่มุมมือกูเฮ็ดให้ดอก ใส่ละผ้าห่มแดง
นี่เดี๋ยวผ้าห่มแดงไหม อืม โอเคไปก่อน ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อสั่งไปกินปีใหม่เนาะมาจากบ้านมาเที่ยวบ้านเที่ยวหยังย่างกินบาร์บีคิวหนาวๆนี่สุดยอดครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆ ไปก่อน อาบระบน้ำ
บ่อาบจ้าอาบยามมื้อคืนเที่ยเดียวจ้า
ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง